ตรวจสอบกันต่อครับหลังไปเจอชื่อนักวิชาการไทยที่เข้าไปซื้อผลงานทางวิชาการ ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็เปิดอย่างโจ่งแจ้งนะครับ เปิดให้คนที่ต้องการจะซื้องานวิจัย ไปกรอกชื่อจ่ายเงิน มีหลักฐานชัดขนาดนี้ วันนี้ทำให้ทางกระทรวงอุดมศึกษาแจ้งไปยังมหาวิทยาลัย ซึ่งพบชื่อบุคลากรไปเกี่ยวข้อง เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ครับ หลายฝ่ายยังคงเร่งตรวจสอบการกระทำผิดของนักวิชาการไทยนะครับ ที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะซื้อผลงานวิจัยเพื่อให้มีชื่อตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติ ด้านกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวทำหนังสือส่งถึงแต่ละมหาวิทยาลัยที่มีรายชื่อผู้กระทำผิดให้เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเข้มงวดและจริงจัง หากพบการกระทำผิดจริยธรรมทางวิชาการต้องลงโทษ ตั้งแต่การไม่ต่อสัญญา หรืออาจจะมีโทษถึงขั้นจำคุกและปรับตามพรบการอุดมศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
เราก็ต้องให้มหาวิทยาลัยเนี่ยดำเนินการ อย่างอย่างเร่งด่วน
ครับ
นะครับแล้วก็ทางอวเองเนี่ยก็คงต้อง ทำการตรวจสอบควบคู่กันไปด้วยนะครับเพื่อที่จะให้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 มีความชัดเจนและรวดเร็วแล้วต้องตอบตอบสังคมให้ได้ด้วยเพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบางมหาวิทยาลัยที่เกิดเคสในลักษณะคล้ายๆกัน นะในแต่ในเคสที่เป็นการที่เราเรียกว่าไปเอาผลงานวิจัยของคนอื่นมาตีพิมพ์
ครับ
อันนี้เขาก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็มีการ ไม่ต่อสัญญา